เอ้า แล้วรอบนี้ผมมาอยู่ที่ไหนอีกวะเนี่ยโอ้งงเกมนี้เล่นไงอ่ะ ตีบอลไปเรื่อยๆมีอยู่3ชีวิตและแชมเปี้ยนคุณมี skill พิเศษ น่าสนใจ กด F เพื่อตีไหนลูกบอลโอ้นี่เหรอลูกบอลนี่ไงตีแล้วมีประสบการณ์จากเกมแถวนี้นี่แหละเฮ้ยตีแล้วนี่อะไรวะเนี่ย อุ้ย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 มีเด้งงี้ด้วยอะไรอะเลขหนึ่งคืออะไรอะ อุ้ย มี skill พิเศษด้วยเหรอ เจ๋งอุ้ยอุ้ยอุ้ยบอลน่ากลัวจัง เฮ้ยปุ๊บอุ้ยอุ้ยโอ้ยเกือบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ โอ้ยอะไรวะเนี่ย skill เลขหนึ่งผมทำอะไรได้อะจุดโจมศัตรู เฮ้ย โอ้โหยังไม่ตายอีกอะไรวะ เฮ้ย dash เข้ามา dash เข้ามาอย่างพระเอก dash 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 ก่อนจะตุยนะเราอ่ะอิช อ้าวปุ๊บ ดึงบอลมันคือดึงบอลหรืออะไรยังงง skill ตัวเองอยู่เลย มา1-1มาอ้าวล่วงไปละ มาคุณผู้หญิงเรามาสู้กัน1-1ชั่วปึ๊บ ชั่ว ปึ๊บ skill นี้ทำอะไรได้ไม่รู้ปุ๊บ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 เรียบร้อยเอ้ชนะแล้ว ถ้าเมื่อกี้มันง่ายไปไม่ต้องแปลกใจเพราะมันคือ tutorial มาเรามาลุยสนามจริงดีกว่านี่อันเนี้ยของแท้ เฮ้ยตาผมเอา เฮ้ยใครมันดึงบอลผมไปโอ้โห เฮ้ยตีโอ้ย บอลมันกวนโอยได้ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะเฮ้ยมองไม่เห็นอู้ตามัว โอเคอย่างน้อยก็ยังเห็นสีบอลอยู่เฮ้ยแดกเข้ามาตีเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งเอา1-1กันแล้วอุ้ยจ้าจ้าอ้าวอุ้ยจ้าเรียบร้อยเดี้ยงไปหนึ่งไม่น่าเลยอุ้ยบอลมาหาผมนี่หว่าลืมดูเฮ้ยอะไรอะกำแพงเสกเหรอ
I need healing.
เฮ้ยไอคนนี้มีกำแพงเสกเหรอเห็นแล้วอย่าง1-1ด้วยเลยเฮ้ยบอล พุทจ้อตีหันตีทำไมไม่รู้ทำไว้ก่อน อุ้ยมีบอลหลอกด้วยเหรอ อุ้ยทำไมแบบนี้มัน skill แต่ละคนมันน่ากลัวจังวะ อ้าวซาวาลูโดหรือเปล่าอ้าวโดนหยุดเวลาอ้าว อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยโอ้โหบอลโอ้โห ขอโทษนะครับพี่ถ้าพี่เล่นบอลกันขนาดนี้ผมไม่เล่นก็ได้ อุ้ย ไอ้นี่มันมี skill เทพเหรอ อ้าว เพิ่งชมไปเอง นี่ไงอ้าว เอ้าอุ้ย ว่าแต่ยืนเหวอ โอ้โหเล่นกันอยู่สองคนเล่นกันไปเลยสองคนนั้นเออนั่นแหละ Epic Battle Moment อ้าว เอ้าอะไรวะ เอ้าแล้วผมได้ฆ่าเฉยเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรคนนั้นเลยนะ เอ้าบอล อะไรบอลหลอกอะไรผมไม่หลงกลหรอก เอ้ยได้ละฮิตนึง เอ้าสู้ปะล่ะเอา ดึงบอลงี้เลยเหรออุ้ย อุ้ย ได้คิวแล้วเกือบไปอุ้ย ไอบอลเร็วๆคือตีได้นะแต่ไอบอลเริ่มต้นเนี่ยตีไม่ได้ เพื่อนอย่ายิงบอลได้ไหม ตีไม่ถูกโอ้ยโดนจนได้ ไม่ผมจะไม่ตุย ผมจะไม่ตุยง่ายๆหรอก เรียบร้อยไอตัวเติมไปละเหลือ 1-1 แล้วเพื่อน ปุ๊บ skill ตูทำอะไรได้ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นการผลักบอลเอา 1-1 เหรอ ก็แพ้อยู่ดี โอ้ยผมยังงง skill ตัวเองอยู่เลยแป๊บหนึ่งเช็คก่อน skill ของตัวละครผมน่าจะเป็นการผลักบอลได้มั้งไม่แน่ใจ โอ้โหอันนี้ map อะไรวะเนี่ยอยากจะอยู่ใน อะไรดีเว้ยเรียกไม่ถูกเฮ้ยเดี๋ยวกำแพงบีบเหรอ เฮ้ยกำแพงบีบ โอเคเยี่ยม นี่ไง สู้ระยะใกล้ก็ได้นะใกล้เปล่าสู้ใกล้เปล่าสู้ใกล้เปล่ายิง อ๋อปึกโอ้โอ้อุ้ยเลื่อนรถไปหนึ่งแล้วโอ้ย กดตีไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยวนะแบบนี้ทำไมมันเหมือนในโตเกียวกูลเลยเว้ย คิดไปเองหรือเปล่า ดูจากบรรยากาศและห้องแล้วนี่ น่าจะคิดไปเองใช่ไม่เหมือนเลย ส่งบอลไป ส่งบอลไป เฮ้ยเรียบร้อยโดนไปอีกฮิต เอาอยากเล่นประชิดเหรออยากเล่นประชิดเหรออยากเล่นประชิดเหรอนี่ไงอยากเล่นประชิดเหรอก็จัดให้ปุ๊บนี่กิ้งโชว์ไปหนึ่งทีอุ้ยอุ้ยอุ้ย skill อะไรวะน่ะ อุ้ย ชุบปุ๊บกิ้งหลบ อู้ ปุ๊บยิงยิงอ้าวอ้าวชนะเฉย ก็ดีเหมือนกัน อุ้ยโบโบกำบอลลูนเฮ้ยมี skill ดีด้วยเฮ้ยลุงนี้ผมกดใช้นานแล้วดีกว่า ตัวละครเรามีถึงกับ4 skill เลยเหรอ แล้วตั้งนานเราก็ไม่กดใช้เนาะ ฮาคี time อ่ะอ๋อนี่ไง ให้เวลามันช้าลงอ้าว แต่ถ้าใช้ไม่เป็นมันก็ไร้ประโยชน์อี แปลงร่างโอ้ <laughs> กำบอลลูนนี่ตัวผมลอยได้ด้วยล่ะ พลังแห่งฟัฟฟี่ดาบยางยืดอ้าวไปไหนละ อุ้ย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 สู้เหรอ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 เอามาดิเอาเปิดเวลาแห่งฮาคินี่ไงหยุดเวลาไปทีนึงทำเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย ส่งทีเผลอนี่ไงโดนไปฮิตนึง ไอ้ time ฮาคิผมใช้ไม่ค่อยคล่องเลยอ่ะผมยังงงอยู่เลยมันต้องใช้ไงอุ้ย บอลเล่นอย่างนี้ผมก็ไม่เอานะ อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ยบอลโอ้โหเกือบโดนเล่นทีเผลอ ไอ้บอลเริ่มต้นทำไมผมลืมตีตลอดเลย เอาไงเอ้ย warp ได้เหรอดีเรา dash ได้อะเอาดิ dash กับ warp อะไรดีกว่าเอ้ยดีไอ้ลอยตัวโชว์ไปทีนึงเอาซวย ลอยตัวไม่มีประโยชน์เฮ้ยเกมนี้มันสุ่มหานี่ได้นี่นาแชมเปี้ยนเราสุ่มหน่อยดีกว่าเล่นตั้งนานยังไม่สุ่มเลยมาโอ้เปิดสักหน่อย ฮะมีของ rare อยู่การนี้แน่นอน เอาใหม่เอาใหม่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นเอาอีกรอบนึง เนี่ยรอบนี้ดวงดีเฮ้ยมี legendary ด้วย1ใน5 1ใน5 1ใน5มันต้องมีสักอันนี่แหละที่เป็น legend ผมเป็นคนที่ดวงดีมากๆอยู่ เอ้า ยังไม่ทันกดคลิกเลยนะไม่เอาไม่ยอมอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอ้โห rare 4ถ้าได้ common ก็ไม่รู้แล้วจะพูดยังไงนะกดไปเลย เฮ้ยได้ของ rare ก็โอเคแหละมั้ง โอ้แล้วนี่มันห้องอะไรวะเนี่ยห้องรวมแก๊งอนิเมะเหรอ มารอบนี้มาใหม่พร้อมกับดาบที่ น่าจะเท่กว่าเดิมมั้ง ปุ๊บตีส่งให้เพื่อนก่อน ส่งให้เพื่อนยิงบอลทิ้งนี่ไงยิงบอลทิ้ง เดี๋ยวเจอบอลยางยืด หยุดเวลาแม่มเลยหมันไส้ สรุปนี่คือตัวที่หยุดเวลาได้นี่คือฟัฟฟี่นะฮะไม่ใช่ ดีอีไม่ใช่ดีอีแล้วประเด็นคือเราก็ใช้ไอ้ Time Haki ไม่เป็นด้วยไง skill เพื่อนแต่ละตัวนี่มาจากเรื่องไหนบ้างผมไม่รู้เลยนะเนี่ยผมดูไม่ได้เยอะขนาดนั้น อุ้ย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  เอ้าซวยโดนเล่นทีเผลอโดนเหลี่ยม ตั้ง ice wall เลยปลอดภัยไว้ก่อน เฮ้ยตั้งกำแพงนี่ไงเล่นทีเผลอหรอมีกำแพงสำรองเอาลงได้ไหมเนี่ยเอาลงไม่ได้ด้วยไงประเด็น เอ้ากำแพงพังพอดี เซ็ง3คนสุดท้าย อุ้ยโดนตาบอดอีกแล้ว คนอื่นก็มีทำไมต้องเอามาให้เรา เรียบร้อยล่วง เฮ้ยลอยตัวหนีสักหน่อย ตัว ลอยตัวทำไม